กองทัพใหญ่สังโยชน์ อันประกอบด้วยกองทัพน้อยทั้งสิบนี้ ได้เดินสวนสนามผ่านหน้านครสามี และผ่านหน้าประชาชน ชาวเมืองทั้งปวงที่พากัน มุงดูแน่นขนาด ในผลคือผูกใจนครสามี และ ประชาชนทั้งปวงอย่างแน่นแฟ้น ในลักษณะต่างๆกัน คือกองทัพสักกายทิฏฐิ ผูกใจให้ยึดถือกายของตนอย่างมั่นคง กองทัพวิจิกิจฉา ผูกใจ ให้สงสัยในตน และในพระรัตนตรัยเป็นต้น กองทัพศิลปตปรมาสผูกใจ ให้ถือขลัง หรือโชคลางต่างๆ จะเว้นอะไร จะประพฤติอะไร ก็เพื่อสนองความประสงค์ของสมุทัย กองทัพกามราคะ ผูกใจให้พากันยินดีติดอยู่ ในกามทั้งปวง กองทัพปฏิฆะ ผูกใจให้กระทบกระทั่งงุดหงิด กองทัพรูปราคะ ผูกใจให้ติดในรูปารมณ์ ตลอดถึงอารมณ์ แห่งรูปฌานทั้งปวง กองทัพอรูปราคะ ผูกใจให้ติด ใน อรูปารมณ์ หรือในอารมณ์ แห่งอรูปฌานทั้งปวง กองทัพมานะ ผูกใจให้เกิดความสำคัญตนต่างๆ กองทัพอุทธัจจะผูกใจให้ฟุ้งซ่านให้รำคาญ กองทัพอวิชชา ผูกใจให้ไม่รู้จริง ไม่ ให้เห็นผิด ให้หลงเข้าใจผิดต่างๆ มีแบบนี้ไหมล่ะ ในใจพวกท่านทั้งหลายมีแบบใจเราแบบนี้ไหม โอ้ พากันรีบพากันค้นหาให้เจอ เอ๊ะ ยังมีแต่ มัวแต่ถือ กองทัพเหล่านี้อยู่เลย สมุทัยอยู่ในเกิดทุกนี้ แสดงโอ้อวดว่า กองทัพสังโยชน์เนี่ยอันเกรียงไกร ประกอบด้วยแสนยานุภาพยิ่งใหญ่ที่สุด ครอบงำไตรภูมิโลกไปทั้งหมด เลย กายทวารวจีทวารนี่ มโนทวารนี่ มันคุมไว้ได้ทั้งหมด ใช่ไหม
จะเล่าให้ฟัง
ทุกทุกแห่งใน โลกไตรภูมินี้ พากัน ละยอ เดชแห่งกองทัพใหญ่ สังโยชน์นี้ ไม่มีผู้ใดสามารถจะทำลายกองทัพใหญ่สังโยชน์นี้ได้ จิตตนครนี่ เป็นคนที่หนึ่ง ในไตรภูมิโลก และนครสามี จะเป็นผู้ครองไตรภูมิโลกทั้งหมด คำโฆษณาชวนเชื่อของสมุทัยทำให้นครสามีและชาวจิตตนครทั้งปวงพากันตื่นเต้นยินดี ชมชื่น ในแสนยานุภาพของกองทัพใหญ่สังโยชน์ ในการสวนสนาม ของกองทัพใหญ่สังโยชน์ ที่สมุทัยจะขึ้นนี้ ได้ผล ผูกใจคนทั้งปวง อย่างแน่แน่ เป็นที่สนใจของสมุทัยที่สุด การสวนสนามนี่สำคัญนะ พระนครสามีเนี่ย เสวนาคุยกันกับ สมุทัย จึงมีโอกาสให้สมุทัยหล่อหลอกให้หลงเชื่อได้ ด้วย กลอุบายต่างๆ แต่นครสามีตัดการ สนทนาเสวนากับสมุทัยเสียแล้ว สมุทัย ก็จะไม่มีโอกาส แสดงสัญญานุภาพ หลอกล่อได้เลย การพูดการสนทนา หรือคบผ่าน พบคนผ่าน ไม่มีอย่างนี้ ไม่เป็นมงคลอย่างนี้ ยิ่งเป็นพราน ในใจ ตนเองไปแล้ว ยิ่งเป็นพรานใหญ่ที่สุด ที่ไม่ควรพูดไม่ควรเสวนาที่สุด การจะกำจัดพาล ในใจตน หรือพาล คือตนเอง ก็มีอยู่หนทางเดียว ซึ่งเป็นหนทางที่จะได้ผลแน่นอน นั่นคือ การศึกษาและการปฏิบัติธรรม ตามที่พระพุทธเจ้า ทรงพระกรุณา ชี้ให้ไว้ นี่ มันนี้เสียงเรียกร้อง กองทัพใหญ่มาก ทำทำได้ที่จะรับพูดด้วย นี่ ที่จะดับทุกข์ได้ เอาไว้พรุ่งนี้จะเป็นไร เอาเสียเลยก็ได้ เสียงเรียกร้องกองทัพใหญ่ มาก สมุทัยนี่เหตุให้เกิดทุกข์นี่อาจจะลืมนึกไปว่าในจิตตนครเนี่ย ไม่ใช่มีกองทัพใหญ่สังโยชน์ เพียงกองทัพเดียวเท่านั้น ยังมีกองทัพใหญ่ มรรคเป็นหนทางให้ ดับทุกข์ถึงความสุข อีกกองทัพหนึ่ง ซึ่งทัพใหญ่สังโยชน์ฝ่ายกิเลสเอง ก็ยังรู้สึกสะพรึงกลัว เพราะไม่แน่ใจว่า ถ้าเกิดต่อสู้กันขึ้นฝ่ายสังโยชน์นี่ ฝ่ายกิเลสนี่ จะเอาชนะ ฝ่ายมรรคคือเหตุให้พ้นจากทุกข์ ได้ ในการที่ มีกองทัพใหญ่ ตั้งเผชิญหน้ากันอยู่ ถึงสองกองทัพ ก็แสดงว่า นครสามีจะต้องเป็นผู้ มีส่วนอนุมัติให้ตั้งขึ้น จะต้องรู้เห็นเป็นใจ หรือจะดู ต้องจำใจยอมก็ตามเป็นอันว่านครสามี ในชาวจิตตนครนี่ทั้งปวง ชื่อว่า ได้รับกองทัพ ทั้งสองได้ตั้งขึ้นแล้ว ในจิตตนคร ใน ในจิตตนครดังที่ได้พูดมาแล้วว่า มีสองศาสนา นั่นเอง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  คือพุทธศาสนา และมารศาสนา สมุทัยเนี่ย เหตุให้เกิดทุกข์ตั้งตนเป็นศาสดา ผู้แสดงมารศาสนาอีกด้วย นครสามีและชาวจิตตนครส่วนมากก็ นับถือ ศาสนาทั้งสองนี้ควบคู่กันไป ฉะนั้นแม่จะพากันตื่นเต้นยินดีชื่นชม ในแสนยานุภาพ ของกองทัพใหญ่สังโยชน์ เพราะได้เห็นการสวนสนามครั้งสำคัญที่สมุทัยจัดขึ้นนั้น ผ่านไปแล้ว ชาวจิตรนคร ซึ่งมีความตื่นเต้นสงบลงแล้ว ก็เริ่มระลึกถึงกองทัพใหญ่มัก คือมักนะ ซึ่งยังรักษาดุษฎีภาพไม่แสดงอาการเคลื่อนไหวแต่อย่างใด พากันคิดว่า จะทรงพลังอันเกรียงไกรสักเพียงไหน จึงเกิดเป็นเสียงเรียกร้อง จากประชาชนขึ้นให้กองทัพใหญ่มัก คือมักเนี่ยแสดงการเดินสวนสนาม ให้ประชาชนได้ชมบ้างไว้กันเอง แต่อนครสามีนี่ ก็ได้ระลึกถึงกองทัพใหญ่มัก และคิดอยากจะให้เดินสนุกสวนสนามเช่นเดียว กับชาวจิตรนครทั้งปวง สมุทัยเนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นเองก็คาดไม่ถึงว่า จะเกิดผลสะท้อนขึ้นเช่นนั้น เพราะสมุทัยนั่นแหละ เป็นเหตุ เคยคิด เล็งผลเลิศ ฝ่ายตนแต่ทางเรื่อง ซึ่งที่แรกก็ดูเหมือนเป็นเช่นนั้น แต่ก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งเสียงเรียกร้องจากประชาชนได้แล้ว ทางสมุทัยเหตุและเกิดทุกข์นี้ก็ฉลาด ที่จะรู้ว่าถ้าขืนเข้าไปห้ามปรามขัดขวางเด็ก ก็เท่ากับ พายเรือขวางกระแสน้ำเชี่ยว ดีไม่ดีเรือจะล่มเสียแล้วไม่งั้น เมื่อวานยังกล่าวไว้ว่าน้ำเชี่ยว อย่าขวางเรือ เพราะคนโดยมาก จะคิดว่าสมุทัยเนี่ย คงจะต้อง มีปมด้อย จึงไม่อยาก จะให้อีกฝ่ายหนึ่งแสดงบ้าง อีกฝ่ายหนึ่งนั้น คงจะต้องเก่งกว่านี้ฉะนั้น สมุทัย จึงเห็นว่า สู้ทำเฉยเสีย หรือแกล้ง ส่งเสริม ไปเลยไม่ได้ ฝ่ายคู่อาสวะนี้ ซึ่งเป็นตัวหลักฝ่าย ในข้างสมุทัย โอ้ได้เห็นอาการของสมุทัย กระสับกระส่ายเร่าร้อน ก็รู้ใจสมุทัยแล้ว จึงกล่าวปลอบ โยน ไม่ต้องตกใจ เห็นว่ากองทัพใจมรรค เป็นเหตุให้ดับทุกข์นี่ จะไม่เดินสวนสนาม ประชันขันแข่งกับกองทัพใหญ่สังโยชน์ฝ่ายกิเลสไปนี้ เพราะคู่บารมี และมัคคะบดี แม่ทัพใหญ่มรรค กับพระพุทธทั้งหมด นับถือเชื่อฟังพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนว่าการโอ้อวด การแข่งดี เป็นการไม่ควรทำ ฉะนั้นให้สมุทัยสั่งพระพุทธแต่โกนว่า ให้มาสวนสนาม อวดกันแข่งกัน ฝ่ายมรรค มีองค์แปดได้ยินดังนี้ แม้จะอยาก แสดงสัญญานุภาพบ้าง ก็จะต้องยับยั้ง เพราะจะขัด กับพุทธโอวาท ซึ่งฝ่ายนั้น จะไม่พึก ให้ขัดเดิน ฝ่ายมรรคเอง ก็จะกลายเป็น ผู้ฝ่าฝืน มาติดมหาชน จะทำให้ประชาชนหมดความเชื่อถือ ในฝ่ายมรรค เพิ่มความเชื่อถือ ในฝ่ายสมุทัยหรือกองทัพใหญ่สังโยชน์มากขึ้น สมุทัยก็ จะกลายเป็นผู้ได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่อง พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ให้โอ้อวด ไม่ให้แข่งดี เพราะการกระทำดังกล่าว ไม่ช่วยให้กิเลส หรือความเศร้าหมองของจิตใจ ลดน้อยลง กลับจะเป็นการเพิ่มพูนขึ้น ทรงสอนให้ปฏิบัติเพื่อ การลดกิเลสดับกิเลสเท่านั้น ผู้มาบริหารจิตนั้นคือผู้มุ่ง จะดำเนินตามทางที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้ ดังนั้น จึงต้อง ไม่คิดพูด ทำ สิ่งที่จะเป็นการเพิ่มกิเลส จะคิดพูดทำแต่สิ่งที่เป็นการละกิเลส ดับกิเลสเท่านั้น ขอให้สังเกตผลอย่างนี้ คือถ้าใจร้อนน้อยลงเพียงใด ก็แสดงว่ากิเลสน้อยลงเพียงนั้น ใจร้อนมากขึ้น ก็แสดงว่ากิเลสเพิ่มมากขึ้น จะต้องระวังกิเลส ด้วยการสังเกตความร้อน ของใจนี่แหละ เป็นสำคัญ จะสมกับ เป็นผู้เกิดมา พบพุทธศาสนา และ ได้บริหาร จิต